สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับคุณนิรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณกฤษนะ
อ่าวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ครับ
สถานีข่าวเนชั่น Make it happen for better world
แปลด้วย
ทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีในวันข้างหน้าของพวกเราทุกคนครับ
อื
นี่เป็นไงฮะ
ม
คมไหมครับ
นี่เป็นสโลแกนใหม่
สโลแกนใหม่ ที่เกริ่นด้วยสโลแกนเนี่ยเพราะว่าจะมาบอกข่าวความคืบหน้า ในการรวมพลังทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาอารยสถาปัตย์คุณดีนะครับ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเราก็ไปจับมือกับสถาบันการเงิน
อืม
นะครับ ธนาคารห้างร้านต่างๆที่เกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยมีอารยสถาปัตย์เท่าไหร่
ครับ
หมายความว่าการออกแบบตึกอาคารสถานที่ของสถาบันการเงินส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่บันไดนะ
อ๋อนี่
ใช้ได้เฉพาะกลุ่มเฉพาะวัย
เราขยายไปสถาบันการเงินแล้วนะอ่า
อ่าใช่ครับ เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกนะครับของประเทศไทย
สถาบันการเงินหมายถึงโรงรับจำนำ
ฮะอันนี้อาจจะเข้าเข้าขายด้วยครับ <laughs> แต่ยังยังไม่ไปโรงรับจำนำครับ
ยัง เอาก็บอกสถาบันการเงิน
โรงรับจำนำนี่ให้กทมดำเนินการครับ อันนี้เราก็ไปเริ่มที่ธนาคารรัฐวิสาหกิจเก่าแก่ของไทย ก็คือธนาคารกรุงไทยครับ
อ๋อนี่ไปที่สาขาไหนเนี่ย
สำนักงานใหญ่ที่ย่านสุขุมวิทนานาครับ
อ๋อฮะฮะ
เป็นเบอร์หนึ่งของธนาคารกรุงไทยคือสำนักงานใหญ่นะครับ
ครับ
ก่อสร้างมา สามสิบสอง ปีครับ
ครับ
แน่นอนครับสมัยก่อนยังไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเข้าใจเรื่องของ Friendly Design
อืม
หรือการออกแบบที่จะทำให้คนทุกคนทุกวัยลูกค้าทุกกลุ่มเข้าถึงได้ใช้บริการได้สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้ผมและทูตอารยสถาปัตย์นี่ครับก็ไปพบกับผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยนำโดยคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ที่เห็นผมนี่แหละครับ
อ๋อนี่นะฮะ
ประธานกรรมการประธานบอร์ดธนาคารกรุงไทย
ครับ
ชุดปัจจุบันนี้
ชุดล่าสุด
ชุดล่าสุดนะครับและคุณประเสริฐเนี่ยก็ใส่หมวกหลายใบครับ
อืม
ใบหนึ่งก็คือที่สำคัญเนี่ยคือเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วยคือสนช
อ๋อ นี่บอร์ดชุดนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
บอร์ดหนึ่งเข้าใจว่าสักน่าจะสองปีถึงสี่ปีแหละครับ
อ๋อฮะ
คุณนะครับโดยทั่วไปนะครับ
ครับ
นี่นะครับคุณประเสริฐเนี่ยก็พาคณะผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆเนี่ยมาประชุมหารือกันเมื่อวานนี้
อืมอืม
นะครับแล้วก็ไปสำรวจตรวจสอบนี่บรรยากาศการประชุมเมื่อวานนะครับก็มีคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ในฐานะหัวหน้าทีมกรุงไทยคือประธานกรรมการนะครับแล้วก็มีผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สองท่านคือคุณชัยณรงค์อิสดาวงศ์และคุณกิติโรจน์ภักดีวงศ์นะครับมาประชุมร่วมกับนะโดยมีตัวแทนเครือข่ายประชาสังคมประชาชนเนี่ยก็คือนี่ครับดรขวัญฤดีโชติชนาทวีวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย
อืม ครับ
แล้วก็ยังเป็นทูตอารยสถาปัตย์กิติมศักดิ์ด้วยนะครับ
อืม
มาช่วยการรณรงค์ส่งเสริมเรื่องของอารยสถาปัตย์เพราะว่าผอ.
ขวัญฤดีเนี่ยท่านก็มองว่าเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญของสิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ
นะครับนี่ครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือทูตสาวสวยของผมนี่นะครับ
นี่
ก็ต้องมาช่วยกันนะเพิ่มรสชาติสีสันในการทำหน้าที่รณรงค์อารยสถาปัตย์ให้สถาบันการเงินเนี่ยมีการจัดทำจัดสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆตั้งแต่ที่จอดรถนะครับที่
นี่ ครับ
ซี อี โอ ประเสริฐพาผมไปสำรวจเมื่อวานนี้นะครับ
อืม
ที่จอดรถบัตรนี้ธนาคารกรุงไทยเก่าแก่สามสิบกว่าปีก็ทำที่จอดรถแล้ว
ครับ
แม้ว่าจะยังแคบไปหน่อยนะครับแต่ก็จะมีการปรับปรุงขยับขยายเพราะว่าเนี่ยว่าที่นี่เนี่ยเป็นโครงการนำร่องต้นแบบเนี่ยคุณธีระครับ
อา
เป็นต้นต้นแบบตัวอย่าง
ครับ
และอนาคตจากนี้ไปเนี่ย ธนาคารกรุงไทยทั้ง หนึ่งพันสามร้อย สาขาทั่วประเทศไทยและอาเซียนด้วยนะครับ
ในอาเซียนด้วยเหรอ?
มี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 พม่ามีลาวด้วยนะครับ
อ๋อ ที่ไปเปิดไว้เออ
ใช่ครับเขาก็จะทำโมเดลเดียวกันเลยครับมี
ๆ ๆ ๆ
friendly design มีหลักการออกแบบหรือปรับปรุงสถานที่เนี่ยให้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายเข้าถึงได้ใช้บริการได้
ตั้งแต่เข้ามา ปื๊ดแรกเลี้ยวเข้ามาหน้าธนาคารเลยนะ
ปื๊ดแรกก็คือปื๊ดปาดเลยนะครับจอดรถก่อนเลยปูดนี่นะฮะ
ครับ <chuckles> จอดตรงที่
จอดที่จอดรถครับ
ที่ ที่จอดรถของคนพิการ
ใช่ครับ
อ่า ลงมาถึงก็มี
ของ
มีทางลาดขึ้นมา
คุณธีระเรียกเรียกว่าเป็นกลุ่มของมนุษย์ล้อดีกว่าเพราะว่ามนุษย์ล้อเนี่ยคือที่จอดเนี่ยไม่เฉพาะคนพิการนะครับ
เออ
ผู้สูงอายุที่ใช้วีลแชร์แต่ประเด็นคือต้องใช้วีลแชร์ไงคุณธีระครับ
อ๋อ ที่จอดรถของมนุษย์ล้อ
อ่าหรือผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้วีลแชร์หรือผู้ป่วยพักฟื้นที่ไปใช้บริการธนาคารที่ใช้วีลแชร์ก็มีสิทธิ์จอดที่ตรงนี้แต่คนปกติแข็งแรงอย่าไปจอดครับไม่ดีครับ
อา เออ เออ ครับ อย่าไปถึงแม้จะว่างก็อย่าไปจอด
ถูกต้องครับ
เออ บางคนแบบ แหม แป๊บเดียวน่าอ้าว
อ่า
แต่คุณจะรู้ได้ไงแป๊บเดียวเกิดมี
ถูกต้องถูกต้อง
มนุษย์ล้อเขาเลี้ยวเข้ามาใช่ไหม
เนี่ยครับก็ช่วยกันนะครับทำให้สังคมบ้านเมืองเราดีขึ้นพัฒนาขึ้นก้าวหน้าขึ้นแล้วดูฮะพอจอดรถปุ๊บเมื่อกี้ก็ที่คุณประเสริฐพาไปไปดูใช่ไหมครับมีทางลาดเข็นขึ้นเข็นลงมีป้ายสัญลักษณ์ชัดเจนมีจุดบริการเฉพาะพิเศษสำหรับผู้ใช้วีลแชร์เพราะว่าตึกนี้เพิ่งมีการปรับปรุงเรื่องของอารยสถาปัตย์นี่ครับ
เออ ถ้าคนใช้วีลแชร์ก็ไม่ต้องไปต่อแถวมั้ง มาที่โต๊ะเลยนะ
ก็จะมีบริการพิเศษใช่ครับ
อา
คือณเบื้องต้นขณะนี้เนี่ยเขามีเมื่อกี้ที่เห็นว่ามีจุดบริการพิเศษด้านล่างเนี่ยเขาจะมีเจ้าที่มาให้บริการถึงที่เลยครับ
เออ
เพราะว่าทางลาดต่างๆเนี่ยยังยังไม่ทั่วถึงไงฮะตอนนี้เนี่ยตรงนี้ฮะอันนี้นี่ก็เป็นจุดรอจุดรอคือมนุษย์ล้อก็เป็นมีมีศักดิ์มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนปกติครับ
นี่ๆๆ นี่เห็นไหมนี่ไง แล้วมีเฉพาะสำนักงานใหญ่ไหมหรือทุกสาขา?
คือต้องรอเหมือนกัน ตอนนี้เริ่มต้นคิกออฟที่นี่ที่แรกก่อนครับคุณธีระครับจากนี้ไปก็จะขยายไปทั้ง
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าสาขาทั่วไทยและอาเซียนเหมือนกับปตทครับคล้ายๆโมเดลเดียวกันเลยครับ
อืม อ๋อ
เริ่มจากส่วนกลางจังหวัดหัวเมืองจังหวัดท่องเที่ยวก่อนแล้วก็ขยายไปทุกสาขากว่า หนึ่งพันสามร้อย ปั๊มปตททั่วไทยเหมือนกันครับโมเดลเดียวกันครับ
อืม อืมๆ
เพราะคุณประเสริฐนี่ก็ ซี อี โอ ปตทเก่าครับ
อา
หลักคิดทันสมัยก้าวหน้าสะดวกปลอดภัยพัฒนาไกลครับ
อืม
นี่นี่อันนี้ผู้ช่วยคนรุ่นใหม่นี่นะที่จะมาช่วยทำเรื่องอารยสถาปัตย์นี่ครับ
ประตู ประตูเปิดเข้าธนาคารก็ไม่ค่อยมีปัญหามั้ง ส่วนมากก็จะเป็นประตูแบบที่มันเปิดอัตโนมัติใช่ไหม?
ใช่ใช่ใช่แต่ที่มีปัญหาของกรุงไทยที่เป็นต้นแบบเนี่ยคือคือห้องสุขาห้องน้ำ
เออ
คือโครงสร้างเดิมมาทำแค่ไปหลบอยู่ข้างลิฟต์เนี่ยฮะแล้วติดเสา ขยายลำบาก ตอนนี้คุณประเสริฐกำลังปรึกษากับทีมสถาปนิกของธนาคารกรุงไทยอยู่ว่าจะทำอย่างไร
อืม
อาจจะทำด้านล่างเลยไหมทำขึ้นมาใหม่เลย หรือว่าจะทุบอะไรยังไงเนี่ยตอนนี้กำลังออกแบบดีไซน์กันอยู่กำลังปรึกษากันอยู่
เออ แต่ห้องน้ำธนาคารส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้เข้านะ
ใช่แต่ทำไว้ก็ดีไม่ครบไงคุณธีระ
ก็เออไหนๆทำทั้งทีเป็นต้นแบบนี่คือมันต้องครบถ้วน
เป็นต้นแบบ ใช่ ใช่ใช่อ่ะไปฟังเสียงคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์ ประธานกรรมการธนาคารกรุงไทยเรื่องการปรับปรุงอารยสถาปัตย์ครั้งมโหฬารของสถาบันการเงินโดยกรุงไทยเป็นจุดคิกออฟครับเชิญครับ
สถาบันการเงินเนี่ยนะครับ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเราก็ทำไปบางส่วนแล้วนะครับแล้วเราก็มีการพูดคุยกันว่าจะต้องทำให้ดีขึ้นและต้องทำเป็นตัวอย่างนะฮะแล้วถ้าเราทำแล้วเนี่ยนะฮะเราก็เชื่อว่าธนาคารอื่นเนี่ยก็จะร่วมมือกันทำในในในกลุ่มนี้นะฮะเพราะมันเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
ทำให้คนที่ด้อยโอกาสได้มาใช้บริการและคนเหล่านั้นก็คือลูกค้าของธนาคารนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ กฎหมายก็อยากให้ทำนะฮะในเรื่องของทางการทำให้บริษัทเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ดีเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ดีก็ควรทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นความมุ่งมั่นของทางธนาคารนะครับที่ที่เราอยากจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ครอบคลุมไปยังสาขาไปยังสำนักงานอื่นๆของในเครือข่ายเราแล้วก็หวังว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างที่ทำให้คนอื่นได้ทำตาม
ครับ นี่นะครับคุณธีระครับได้ฟังแล้วก็ชื่นใจแล้วก็ภาคภูมิใจ ในความเป็นคนไทยเกิดบนผืนแผ่นดินไทย
ครับ
ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่จากทุกภาคส่วนซึ่งล่าสุดก็สถาบันการเงินธนาคารกรุงไทย ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้อย่างจริงจังหนักแน่น
อืม
นะครับก็หวังว่าจะมีผลไปถึงธนาคารหรือสถาบันการเงินทุกแห่งทั่วเมืองไทย
ครับ
และประชาคมอาเซียนจากนี้ไปครับช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อสังคมของเราเพื่อบ้านเมืองของเราที่สุดแล้วเนี่ยก็เพื่อครอบครัวของเราเองนะครับคุณนะครับวันหนึ่งเราก็แก่หรืออย่างน้อยเนี่ยเราก็มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่แก่ชราต้องดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
วันหนึ่งเราก็ต้องป่วยวันหนึ่งเราอาจจะบาดเจ็บถูกไหมครับ
ก็ทำตั้งแต่วันนี้
ถูกต้องครับนี่แหละครับ Make it happen for a better world ช่วยกันคนละไม้คนละมือทำวันนี้เพื่อสังคมที่ดีของเราทุกคนในวันข้างหน้านับจากนี้ไป
ครับ เอาละครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ